โอเค ตอนนี้ผมก็ จะมาอันนี้นะฮะผ่าลูกนี้ให้คุณป้ากินนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วคุณป้าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คอยดูนะฮะว่า มันคืออะไรแล้วเดี๋ยวผมจะ จัดให้
พาดูมันเป็นแบบใด
มันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้
โอ้หมากอันนั้นหมากอันนั้น
มา เออไม่เป็นไร คุณป้าคนละครึ่งกับผมไปทีนี้คุณ
เอาเกลือใส่เลย
โอเค เดี๋ยวผมใส่เกลือ
เบิ่ง
เออ ใส่เกลือไป
ใส่เกลือมันเป็นส้ม
ใส่เกลือไป
หมากแคนตาลูปหมากอิหยังก็
แคนตาลูป
อ่า
แคนตาลูปครับมันบ่แมนได้ปะ
เออ เออ
มา
หมากอุกกะลูกหมาก
ไปไปไปมานี่เอาถือไว้อันนี้
บ่ข่อยสิไปบวงหน่อยข่อย
บ่เอาถือไป ไปถือไปไปพุ่นเลยบัดนี้ เอานั่งคุณป้านั่ง
แซ่บ
แซ่บบ่ได้นี่
แซ่บเนาะ
มันเป็นรสชาติอะไร
มันหวานๆสุกๆ
มันหวานสมๆ ขอหน่อยหนึ่งคำหนึ่ง
แซ่บเนาะ แซ่บ
แต่พอกินเหล่นของมันอยู่ <coughs> แต่ว่า ตอนนี้หัน ผมหัน ก็แห้งแล้วก็มันกินยังกระแสไปเบิดแล้วครับตอนอันนี้ฮะคุณป้าครับผม
เอาไอ้เบิ้งคำนี่เอา พอดีมือเฮยซะ
แซ่บบ่เอาแซ่บเอาไปหนีไปอีก เอาไปอีกเอามานี่ตัวน่ะที่ถือไปให้
บ่สิขวดใส่กัน
บ่กินหาตัวนั้นก่อน ที่ <laughs> ไปร่วมกันไว้ว่าเถอะ
หมอร่วมกันตัวของเกลือแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันบ่ แม่นติ
แบบนี้ตะกี้กูมักเลยนี่
โอ้ย
มักอันนี้
ตอนนี้เช้าแล้วบ่
บ่มักบ่เศร้าแล้วมันบ่มีเนาะ นมกับลูกซื้อให้นี่ สนุกกิน
สนุกกิน
เออ
กินลอง
นี่นม
บ่จะกินอะไรให้เพิดก่อนจังหวะนุ่มทีหลัง อุ้ยสดว่าคือสีแซ่บขนาด แซ่บบ่ปะ แซ่บบ่ป้าจะกินคือแซ่บแท้ อึ๊บ คุณป้าป้าถูกแซ่บครับสรุปแล้วคือแซ่บเอาง่ายๆซะแซ่บแม่นบ่
แซ่บ
จังหวะมันเบิดคักมันนั่นครับเพิ่นกินเบิดนะครับคุณป้าครับอายุปีนี้64สิอยู่ฮอด82นะครับเด้อ มันอยู่ฮอด82ครับตอนนั้นผมตายไปแล้วเพิ่นฮอด แต่เพิ่นอยู่ฮอด82ครับทุกคนไปแล้วฮะสวัสดีครับ ฝันดีทุกคนนะครับเด้อ
บ๊ายบาย